ฟินสลบทั้งเอเชียสองหนุ่มคู่จิ้นโพสต์ภาพสุดหวานหลังประกาศตัวเป็นคู่รัก เป็นคู่จิ้นสุดฮอตที่ตอนนี้มาแรงอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับสองหนุ่มซีพฤกษ์พานิชกับนุนิวชวรินทร์เพริศพิริยะวงศ์โดยเมื่อไม่นานมานี้ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ Woody เอฟ เอ็ม เสิร์ฟความหวานแบบเบาๆให้แฟนคลับได้ฟินกระจายและในบางช่วงบางตอนของรายการซีได้เผยถึงความสัมพันธ์ที่มีต่อนุนิวว่าตอนนี้เป็นมากกว่าพี่น้องเพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องงานมันเรื่องแบบส่วนตัวชีวิตด้วยในการผลักดันการใช้ชีวิตในการทำงานด้วยหรือเหมือนเป็นที่ปรึกษาอย่างน้อยก็จะเคยบอกว่าเหมือนเป็นพ่อเลยเราก็คิดในใจแก่แล้วหรอไม่รู้จะนิยามยังไงแต่รู้สึกว่ามันมากกว่าพี่น้องเพราะว่าเราลองประเมินในใจตัวเองแล้วคำว่าพี่น้องมันแบบไม่ได้ลึกซึ้งหรือเป็นแบบนั้นสามารถใช้คำว่าเป็นคนรักได้นิยามได้เหมือนกันคู่รักพอรู้สึกว่าเราก็ทำเหมือนคู่รักเหมือนกันนะดูแลเป็นที่ปรึกษาต่างๆล่าสุดวันนี้เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซีก็ได้โพสต์ภาพคู่นุนิวพร้อมทางระบุแคปชั่นว่าวันปิดกล้องนิ่งเหี่ยก็หาว่าซื่อ special หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แววมากมายทั้งแฟนไทยและแฟนต่างชาติแถมโพสต์นี้ยังเรียกยอดการกดไลค์อย่างถล่มไปเลยค่ะ